สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าน้องไอซ์เนาะวันนี้เรามาส่งมอบรางวัลที่หนึ่งนะเจ้านั่นก็คือรถจักรยานยนต์
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ไอ
Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ไอ
ผู้โชคดีจากการจับรางวัลครั้งที่สามเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ยี่สิบสี่มกราคม
ที่ไหนก็เจ้า
ที่ห้องฮอลวิชั่นฮอลนิ่มซิตี้เดลี่ค่ะ
เจ้าแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือผู้โชคดีของเรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำชื่อนิดนึงเจ้า
อ๋อพี่นุจรินกันทาเจ้าชื่อเล่นชื่อพี่สอนเจ้า
เจ้า
พี่สอน
ชื่อพี่สอนนะเจ้าเนาะตอนนี้รู้หรือยังคะว่าเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล
เจ้า เจ้า
แล้ววันนั้นที่น้องโทรไปน้องไอซ์ฮูก่อนวันนั้นสามท่าน รับสายเพียงท่านเดียวนะแล้ววันนั้นได้ยินเสียงตัวเนาะเหมือนว่าวันนั้นจะเชื่อเชื่อมั่นกว่าค่ะว่าเป็นผู้โชคดี
อ๋อ บ่ค่อยเชื่อเจ้า
บอกเขาเชื่อเพราะอย่างเจ้า
เจ้า อ๋อ เพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีเยอะเจ้า
อ๋อแต่เราการันตีว่าเราจับจริงแจกจริงแล้ว
แจกจริง
เจ้า
ก็มอบจริงในวันนี
เจ้า
เย้
้นะเจ้าเนาะและอยากถามความรู้สึกแห่งครั้งหนึ่งเอาแบบ energy แรงๆเลยเป็นจะได้พ้องค่ะ
ฮะ ตื่นเต้นเจ้า
ตื่นเต้น
เจ้า
ดีใจก่อค่ะ
เจ้าดีใจสุดๆเลยเจ้า
ดีใจสุดๆถ้าดีใจหน่อยหนึ่งดีใจสุดๆเด้
เย้
แล้วก็วันนี้เราก็มาแสดงความยินดีถึงที่เลยทีเดียวนะเจ้าเนาะแล้วก็รู้จักนิ่มลีสซิ่งมาเมินหรือยังค่ะ
เจ้า เจ้าเมินละเจ้า
เมินแล้วกี่ปีค่ะ
เจ้า หลายปีมาละเจ้า
หลายปีแล้วแล้วก็ใช้บริการที่สาขาไหนคะ
เจ้า แม่เหียเจ้า
แม่เฮียนะเจ้า
แม่เหีย
เจ้า
เนาะถามนิดนึงไปใช้บริการประทับใจในตรงไหนของนิ่มลีสซิ่งค่ะ
อ่า บริการดีเจ้า
บริการดีและบริการให้คำแนะนำดีก่อคะ
เจ้า ดีเจ้า
เจ้าได้รับน้ำดื่มก่อค่ะ
เจ้า ได้รับเจ้า
เจ้าแล้วก็วันนี้โชคแทนคำขอบคุณลูกค้าเพราะว่าลูกค้าชำระค่างวดตรงนะเจ้าเนาะแล้วก็ได้รับโชคเพราะอย่างก็คะบอกท่านผู้ชมนิดนึงได้รับโชคในวันนี้เพราะว่า
เจ้า <laughs> ใจดีมีโชคเจ้า
เจ้าเรียกว่าจ่ายดีมีโชคยิ่งจ่ายดียิ่งได้รับโชคเรียกว่าได้สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะเจ้าเนาะแล้วก็ตะกี้บอกไปใช้บริการประทับใจรู้จักนิ่มลีสซิ่งทางช่องทางไหนคะ
<laughs> เจ้า เจ้า เจ้าเจ้า อ๋อทางโซเชียลอย่างเงี้ยจ้ะ
เจ้า อ่า โซเชียลนะเจ้าเนาะแล้วก็เป็นลูกค้ามาโดยตลอดนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
อ่าแล้วจะได้ถึงนึกถึงนิ่มลีสซิ่งค่ะเจ้า
บริการดีเจ้า
อ๋อบริการดีเนาะยิ้มแย้มแจ่มใส
เจ้า เจ้า
ใส
เหมือนเราสองคนนะยิ้มตลอดและโดยเฉพาะวันนี้ยิ้มหน้าบานยิ่งกว่าผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้เลยทีเดียวแล้ววันนั้นฮูก็ค่ะว่าได้รับรางวัลเนี่ยมีคนที่สมัครสมาชิกไลน์
เจ้า เจ้า <laughs> เจ้า
โอ เอ เนี่ยค่ะน้องไอซ์ฮูก็ว่ามีจำนวนกี่คนค่ะ
บ่รู้เหมือนกัน
คือถ่ายนิดหนึ่ง
หลักหมื่น
เป็นหลักโอ้หลักหมื่น วันนั้นหนึ่งใน เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ท่านเลยทีเดียวนะเจ้าเนาะแล้วก็คูปองตัวเห็นในกระบะก็
เจ้า
เห็นเยอะมาก
เยอะแยะนะเจ้า
ใช
เจ้า
พี่ส้มว่าตะไดอ๋อ
่
อยู่ที่ตะได ฮะ
<chuckles> ทาย ลองทาย ลองทาย
ลองทายลองทายลองทายนิดหนึ่ง
เออ หลักหมื่นนะเจ้าหมื่นเออ
หลักหมื่นอันนี้เป็นย่อมย่อมของเราอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นคูปองเลยทีเดียว
เจ้า เออ
แล้วก็จะเป็นลูกค้าที่ร่วมสนุกตั้งแต่เดือน
เจ้า
ตุลาคมนะคะปีแล้วก็ถึงสิ้นเดือน
อ๋อเจ้า
สามสิบเอ็ดธันวาคม
อืม
เจ้า
แม่นค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สิบแปด
เจ้า
แล้วก็จับรางวัลครั้งที่สามนะเจ้า
เจ้า
แล้วก็สุดท้ายนี้อยากให้พี่ส้มฝากเชิญชวนลูกค้าท่านอื่นมาร่วมกิจกรรมดีๆของเรานิดนึงค่ะ
อ๋อ เชิญชวน <chuckles>
เจ้า
เพื่อนๆ
เจ้า
มาใช้บริการนิ่มซี่เสงทุกสาขาเนอะเจ้าเปิ้นบริการดีเจ้า
เจ้าเนาะ เจ้าเนาะนิ่มลิสซิ่งเพราะว่าตอนท่านพี่ส้มไปใช้บริการคงจะเป็นนิ่มซีเซงแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นนิ่มลิสซิ่งแล้วนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า อ๋อเจ้า นิ่มลิสซิ่งเจ้า
เขามีกี่สาขาน้องไอซ์
สี่ร้อยสี่สิบหกสาขาค่ะ
เจ้า
สิบเอ็ดจังหวัดภาคเหนือนะเจ้าเนาะไปใช้บริการได้ทุกๆสาขานะเจ้าเนาะและที่สำคัญลูกค้าท่านอื่นอยากเป็นผู้โชคดีเหมือนพี่ส้มในวันนี้ก็เพียงแค่สมัครสมาชิก
เจ้า
ไลน์ โอ เอ แล้วก็เป็นลูกค้าที่มีวินัยในการชำระเงินนะเจ้าเนาะก็ได้คูปองรับสิทธิ์รับโชคในวันนี้ลุ้นโชคกับเฮาแล้วก็เราจะมีการจับรางวัลครั้งที่สี่ในเดือนเมษายนนะคะพี่ส้ม
เจ้า
เจ้า
และจะมีรางวัลใหญ่ตัวน้องไอซ์ในวันนั้นก็จะมีรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ไอ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ไอ
วันนั้นเรียกว่ามีเก้ารางวัลเลยทีเดียวปี้เนาะน้องไอซ์ฝากเชิญชวนลูกค้าท่านอื่น
เจ้า
ร่วมกิจกรรมของเราอ่า
เจ้า ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมแคมเปญใจดีมีโชค
เจ้า
มอบโชคใหญ่แทนคำขอบคุณ ซีซั่นสามครั้งที่สี่นะเจ้า
แม่แล้วเนาะซึ่งเราจะจับรางวัลแล้วก็มีการถ่ายทอดสดนะคะคุณพี่
เจ้า
ในวันเสาร์เนาะอ่าเดี๋ยวสามารถติดตามข่าวสารได้ทางช่องทาง
เจ้า
Facebook Fanpage แล้วก็ทุกๆสาขาใกล้บ้านท่านแล้วก็หมายเลข call center ศูนย์เก้าเจ็ดสามสี่ห้า
ศูนย์เก้าเจ็ดสามสี่ห้าแปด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 
แปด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  วันนี้ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับแคมเปญ
จ้า
ใจดีมีโชคมอบโชคใหญ่แทนคำขอบคุณซีซั่นสามเย้ ใจดีมีโชคมอบโชคใหญ่แทนคำขอบคุณซีซั่นสาม